กลับมากันอีกครั้ง มารอบนี้คือเรามาเจอกับด่านนั่นอีกแล้วแย่จริง อ่า เอมันไม่ได้กันก่อนเลย แล้วก็ อืม เราไม่มีปืนไฟเราต้องสู้ด้วยอะไรดี ต้องสู้ด้วย Shock Copter <laughs> ต้องอิเล็กตรอน Shock Copter เดียวเลย ไม่งั้นสู้ไม่ไหว เยอะเกิน ต้องเอาอะไรก็ได้ที่มันพอหยุดหยุดพวกนั้นไว้ได้ระดับหนึ่งอะ เจ้าโฟร์แพนสามก็ได้นะแต่มันมาช้านิดนึงผมก็เลยคิดว่ามันดูไม่เหมาะเท่าไหร่ เอาเป็นนี้แล้วกันเนาะมา แต่ผมก็กลัวจะเจอตัวอื่นนอกเหนือจากพวกนี้ด้วยดีนั่นคือประเด็น อืม อ่ะ ไอเลนมา ผมกลัวจะเจอตัวอื่นด้วยดีมา ปฏิบัติการภารกิจที่ เจ็ดสิบสาม The Crumbling Town เมืองที่ถูกพังทลาย โอเค เราจากการส่วนหนึ่งของแนวป้องกันไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราเริ่มปฏิบัติการต่อ แต่การตามล่า โอ้โห ยังทับจากการแรกเหรอ นี่นี่ภารกิจร้อยกว่าแล้วนะ โอ้โห ฐานเคลื่อนที่เนี่ย แค่ฐานเคลื่อนที่หนึ่งฐาน แต่ก็จริงอะนะ ก็เข้าใจแหละว่าตอนนี้คือเราเจอทั้ง Android อะไรหนักกว่าเดิม
This direction should be correct.
ตอนนี้น่าจะถูกถูกต้อง
We should be heading right for their mobile base.
แล้วจะ มา
Doesn't it seem too quiet?
ตาม โอ้ มันเงียบดีจัง ไม่มี
Something's off.
ไม่มีหน่วยหน่วยหน่วยนำพาด้วย มันอะไรบางอย่างผิดปกติ นั่น ตึกนั้น
This must be a monster nest.
แล้วก็เป็นรังสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดพวกนี้มาดูว่าแน่นอน เราจะล่อไปให้ มันเร็วก็จริง แต่เรายิงมันก่อนเร็วก่อนมันจะมา นั่นคือเป้าหมายหลักรีบจัดการมัน โอเค จืดโอเค ขณะนี้คือผมไม่มีอะไรแล้วจริงๆ มีอุปกรณ์แค่นี้แหละ
The building is going down!
ตึกลงมาแล้ว สัตว์ประหลาด
It's devouring the building!
มันกินตึก เดี๋ยวจะมา ปืนไฟ แล้วก็เคลียร์ล่างปืดโอเค ตอนนี้หนึ่งที่ ว้าวโอเค ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้เคลียร์อยู่อยู่ เคลียร์ได้อยู่ เป็นก้น เดี๋ยวเล็กตอนเก็บไว้รอบต่อไป รอบต่อไปมาจะได้เคลียร์กันทัน โอเค รอบนี้มันน่าจะเป็น <laughs> เราจะอยู่เข้าใกล้แล้วจริง ก็จะเข้าใกล้ไอ้สามปีต่อไปแล้วดูท่าแล้ว <laughs> ผมมีความรู้สึกได้เลยว่าเราต้องไปแน่นอนในรอบหนึ่งไปเจออีกสักไซเคิลหนึ่ง เฮ้เลยตัวหนึ่ง เพื่อนเรามาล่าง เรากันแนวราบดีกว่า ประกันพื้นที่โลกมันน่าจะนี่ได้ดีกว่าหน่อยนึงแต่ก็ถามว่ามันจะแย่กว่าหน่อยนะก็แย่กว่าหน่อยเหมือนกัน ตรงนั้น ตึกมันพังลงมา โอ้บอย ตรงนี้
A monster that eats buildings.
สัตว์ประหลาดที่กินตึกอย่างนั้นเหรอโห รู้สึกสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วสิสำหรับเราก็จริง <laughs> ปืนกลเลยครับท่านขนาดนี้ปืนกลเลยต้องพื้นดีสองศูนย์สองเดียว โอ้ชุด อ๋อไม่เป็นไรโอเคมันมันวิ่งไปใกล้ๆเราอยู่ดีมันก็เลยโดนกันหมด โอเคสถานการณ์ยังไม่ย่ำแย่แน่นอนดูท่าแล้วขนาดนี้ มันต้องแย่ได้มากกว่านี้ไม่ต้องกลัวผมบอกได้เลย มาไหนอีก ตึกนั้น โอ้บอย มันออกมาเรื่อยๆเลย ดูจำนวนมันสิ เอาเลยลัวไปขนาดนี้ โอเคอิเล็กตรอนมาฝั่งนี้
This is Storm three, providing reinforcements.
นี่ซอมสาม ตามเข้าเข้าสนับสนุน ยิงพื้นแล้วก็
Looks like we're the only ones that made it in time.
ปืนกล อ้ว รู้สึกว่าเราเป็นหน่วยเดียวที่มาทัน
You're late. The party's already started.
นายสายนะ แม่ พอเราเริ่มยิงกันแล้ว <laughs> ก็นะ in time just in time ตัวไหนเนี่ยก็นะแต่ก็ถือก็ถือว่าก็ just in time อยู่ระดับหนึ่งระดับหนึ่งอะนะ เดี๋ยว Storm Three กำลังมา reinforce แล้วโอเค เฮ้ยนี่ไงหน่วย Storm สาม ตามมาแล้ว เราได้ call sign กันมาแล้วเหรอโอเคจริงๆไว โอเคเอาไงต่อ ตึกนั้น โอ้ครับ ตึกพังตึกถล่มโอ้ครับมีมามากกว่านี้ส่งมานี่แล้วโดน ส่งยิงกลางแล้วก็ยิงหน้าตืด แล้วก็เอาหุ่นมา ยิงกวาด <laughs> ยิงกวาดด้วยนี่แหละจริงอิเล็กตรอนนี่กำลังโอเคเลย electromagnetic laser cannon นี่แหละ แต่ปืนเก็บกวาด ครับไม่ทันเอานี่ ตืด โอ้โหเยอะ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  โอเค ปืนเราก็เก็บกวาดได้ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยได้ไม่เยอะนะได้ก็ได้อยู่บ้างระดับหนึ่งแต่ก็ได้ไม่เยอะ โอเค เก็บเลือดก่อนหนึ่งที โอ้แต่แล้วก็ดีที่มี Storm สามมาช่วย โอเค โอ้ แต่ของก็ drop ได้โอเคอยู่นะ เออ ก็ยังเหมาะกับการฟาร์มอยู่ดี ถ้าผมหาวิธีได้หาวิธีดีๆได้นะ <laughs> แต่ถ้าผมหาได้นะจริง ตามจริงคือถ้าผมหาได้ โอเคเดี๋ยวตัวเดียว เอ่อน้องเขาข้ามไปไหนเอ่ย น้องเขาไปวิ่งเล่นตรงนู้นแล้วโอเค โอ้เหนือภาคพื้นเรากระเด็นไปนู่นเลยเหรอโอ้โห เอ่อ น้อง น้องน้องน้องเขาไปไหนวะ สงสัยน้องเขาจะวิ่งกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเขาไปเรียกกำลังเสริม สงสัยจะไปเรียกกำลังเสริมมา อ๋อเดี๋ยวว่าหมายเขาเดิน น้องเขาวิ่งมาแล้ว จัดการหน่อยเหลือตัวเดียว เพื่อนเร็ว ยิงไม่ทัน มันไวเหลือเกิน ทันไหม ปืน <laughs> ปืนกลให้เลยหนึ่งที
Let's follow that base.
โอเค ตามฐานนั้นต่อไปกัน
Your mobile base is being
โอเค ฐานเคลื่อนที่มันถูกป้องกันโดยหน่วยหน่วยหน่วยนำพา มันคงจะเจาะเข้าไปได้ไม่ง่ายแน่นอน
Many of our troops will make it
เราต้องเสีย เดี๋ยวมันมีหน่วยของเรารอดไปกี่คนเนี่ย โอเค เดี๋ยวทางเดียวจะรู้แล้วก็คือต้องไปถึงที่นู่น ปื๊ดเฮ้ยแต่นี้ก็ Inferno ได้เนาะโอเค เต้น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 เดี๋ยวผมต้องหาอาวุธมาวอมาก่อน ปั๊ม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  ปั๊ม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 โอเค ต่อไป approaching fortress โอ้โห เข้าใกล้ได้สติอยู่ในที่สุด <laughs> โอเค เข้าใกล้ปราการ ก็คือถึงแม้ว่าเร็วกันเราจะไม่สามารถเจาะเจาะเกาะของปราการนี้ได้ แต่เราก็มีความหวังอยู่กับเหนือการโจมตีเหนือภาคพื้นดินจากข้างใต้ เราเชื่อว่ามันไม่สามารถป้องกันอุปกรณ์เคลื่อนย้ายได้เหมือนกับยานยานเคลื่อนย้ายทั่วไปอ่ะฮะ ก็ปกติ อืม ถ้าคุณสามารถไปถึงจุดนั้นข้างใต้ยานเอ้ยข้างใต้ตัวปราการเดินด้านนี้ได้แล้วก็แล้วก็ยิงไปใส่อุปกรณ์นั้นก็น่าจะได้ผล อ่า แต่ละทีมจะต้องต้องแหวกแนวป้องกันของพวกมันเข้าไป ไปด้วยตัวของพวกเราเอง เองแล้วเข้าใกล้กับ ปราการนั้นให้ได้ โอเค ดีจริง ฟังดูดีอีกแล้ว ปั๊ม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  ปั๊มปั๊มปั๊มโอเค อ่า ถ้าเราจะแหวกปราการใช่ไหม อืม ผมว่าผมก็ต้องพึ่งรถที่มันวิ่งไวขึ้นหน่อยหนึ่งอ่ะจริงๆแต่รถคันไหนมันจะไวกว่ากันระหว่างคาวิเซอร์กับสมบูรปอ เอา อ่ะไม่เป็นไร เราให้มันถึกนิดนึงแล้วกัน autocannon autocannon ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่จริง จะต้องเป็น เอ็ม ไอ minigun ผมใส่ผิดตอนแรก โอเค อ่า อิเล็กตรอนไม่ต้อง เพราะมันไม่ทัน เราเน้นเป็น อ่า อ่าสามนี่ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ sniper โอเค แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอเนาะในการจัดการ clearing ระดับหนึ่ง อืม เอาเป็น การ์ดแคปซูลก่อนมา เพราะเราต้องเข้าใกล้ด้วยตัวเราเองฮะ ซึ่งเชื่อว่าคงจะไม่เหมือนกับก่อนๆนู้นที่เราเข้าใกล้โดยที่มีหน่วยคุ้มกันเยอะแยะ
We're the only ones that made it.
ว่าเชียวเรามาเป็นหน่วยเดียวที่มาถึงสินะเฮ้อ
Keep up with the chief.
ก็มีแค่หน่วยเราคนเดียวที่ตามชีฟทัน ห้าร้อยเมตรถึงฐาน
Remaining civilians in the enemy's
มาอาจจะยังมีพลเรือนอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเส้นทางเขาได้ เรามารวบรวมพลกันตรงนี้ นี่คงเป็นโชคชะตาสินะ ก็คงอย่างนั้นแหละ
Lost a lot of our own just to get here.
เราเสียหน่วยของเราเยอะมาก
Duty to get the job done.
ในฐานะผู้รอดชีวิต มันเป็นหน้าที่เราต้องทำงานให้เสร็จ
We can at least manage that.
ถ้าเราสามารถมาทำมันช้าลงได้แล้วก็อย่างน้อย ก็ก็ยังดี โทษทีนะ ที่ผมพาพวกคุณมาโอ้ยโดนโอ้ยโอ้โหเยอะ โอ้ยมันเป็นเกียรติมากที่ต่อสู้กับกับพิโร่อย่างนี้ แหมเจ้านี่ไม่ยอมลงมาง่ายแน่นอน เรายิงถล่มมันแล้วมาแรงๆกันดีกว่า โอเคยึดแผนเดิมไว้ เราต้องเข้าไปข้างใต้ฐาน มา มาจะอันตรายแต่เป็นทางเดียว แผนแผนได้บ้าบอมากเลยชิฟโอ้โห เดี๋ยวนะสรุปว่าชิฟนี่คือคือเราหรือว่าคือ คือนี่ เราหาจุดจุดอ่อนข้างใต้ตัวที่มันคุมกันได้ มันด้านนี้มีพื้นที่ที่มันไม่มีโล่ป้องกัน ก็ตรงนั้นแหละ ตรงอุปกรณ์ teleport นั่นแหละ ที่เขาบอกมาแต่แรก เราใส่ศูนย์มาเลย brief มา เออเออเออโอเคเดี๋ยวผมทำลายป้อมปืนก่อน เพราะไม่งั้นเราเข้ายาก โอเค หนึ่ง สอง สาม ไม่โดนเจ็บมาก โอเค เอาใหม่ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม รู้สึกจะมีปืนใหญ่เยอะไปหมดเลย อีกฝั่งหนึ่งของฐาน โอเค ปืนใหญ่มันทำให้เราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ตอนนี้จัดการมันก่อน
Take them out!
เสียงใส่ปืนใหญ่รีบจัดการมัน ศูนย์ทำได้แค่สั่งแล้วขนาดนี้ ศูนย์ทำอะไรไม่ได้แล้วขนาดนี้ ศูนย์บอกกำลังเสริมก็ไม่มี
Destroy their cannon!
จัดการปืนใหญ่ ดูแล้วดูแล้วดูท่านใจเย็นหน่อย โอเค โอเค อันนี้เลยอันนึง อือ ว่ายกระเด็น <laughs> ผมกระเด็นอยู่แล้ว โอ้ครับ มันเป็นสปีชีส์เบต้าเอ้ยโอ้โหแมงมุมโอเค สัตว์ประหลาดแมงมุมเบต้า เดี๋ยวพอแบม
There is a spot that is unshielded.
มันมีที่ที่หนึ่งที่มันไม่มีไม่มีอะไรที่ ที่ไม่มีคุ้มกันด้วยเกราะจากการที่พื้นที่นั้นให้ได้โอเค
Wait for the hatch to open and then shoot inside.
ป้า อืมเปิดรอแฮทเปิดก่อนแล้วก็ยิงใส่ ไอ้ป้อมปืนมันนี้ก่อนนะมารับผมไปกันหนึ่งสองสาม
Shoot the shining area.
ยิงในพื้นที่ที่มันเรืองแสง โอเค โอ้ย เมื่อกี้ผมเราจะยิงไอ้ป้อมปืนนี้เลย พอดีมีมีคนมาขัดขวาง
twenty-three here, engaging the aliens.
นี่หน่วยยี่สิบสามกำลังเข้าจู่โจมศัตรู
Make it in time for the plan.
เราลงไปไม่ถึง ถึงสลับแผนนั้นเท่าไหร่โอเคไม่เป็นไรแต่แล้วพวกคุณก็มาก็ยังดี แค่พวกคุณมาผมก็ดีใจแล้ว minigun เรามีดีสองศูนย์สองช่วยอยู่ไหมแค่ศูนย์บัญชาการที่มีดีสองศูนย์สองเหมือนก็โอเคแล้ว ที่หน่วยยี่สิบหก เราได้รับความเสียหายอย่างหนักมาก เราก็ขอทับเราขอกลับฐานก่อนตอนนี้ สรุปแล้วมีแค่หน่วยเราใช่ไหมที่มาจัดการได้เนี่ยเยี่ยมไปเลย perfect perfect จริงๆว้าเจ็บ Minigun fire Super แปดที่นี่ โดนมันหยุดเราเส้นทาง เราไปถึงพื้นที่ปฏิบัติการไม่ได้ ป้าจริง
The exoskeletons won't move.
Exoskeleton ไม่ขยับเลยเอาโอ้โหแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยนี่คือมาไม่ได้เลยไม่ได้อันเดียว ปัญหาทางเทคนิคเยอะไปหมด โอเคเดี๋ยวผมจัดการปืนใหญ่ให้ได้ก่อนขนาดนี้ โดยการลดภาระลดภาระเราให้เหลือให้น้อยที่สุด โอเค เดี๋ยว sniper ยิงใส่ ยิงใส่ปืนใหญ่นั้นก่อน โอเค โอ้ my goodness โอเค แต่ผมต้องจัดการปืนใหญ่หน่อยชึบหนึ่งสองสาม sniper ชึบยิงบนทำลายปืนใหญ่ อ่าติ้วติ้วติ้ว โอเค sniper ชึบ เป็นกล เอ่อไม่พังเหรอวัด โอเค ผมอยากลดไอ้ปืนใหญ่นะได้มากสุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยว missile มาเยอะ โอเคใส่ไปหนึ่งว้า โดนอะไรวะ <laughs> สงสัยมันเหยียบโดนอ๋อไม่ไม่ใช่เลยโอเคปืนกล โอเคไปหนึ่ง แต่ผมต้องเคลียร์อีกนิดนึง ใกล้หมดละ เออ โอเค ถือว่าจัดการได้ดี เอวันไม่ได้กัน ไม่ได้กันไฟเยอร์ โอเคเหลืออันนี้ป้อมหนึ่งชึบ นี่ก่อน หนึ่งสองสาม ไม่โดนเลยเหรอ เยี่ยมมากฮะ damage ที่เราได้เป็นหมื่นแล้ว <laughs> ผมได้เป็นหมื่นเลยนะตอนนี้เมื่อกี้ โอเคพังอีกหนึ่งเรียบร้อยปืนใหญ่น่าจะพังเกือบหมดละ โอเค sniper ไม่มาฮะ sniper ไม่ยอมกลับมา โอ้ crap มีมันอยู่ข้างหน้าโอเค ตอนนี้ขอเคลียร์ให้มันหมดหมดเลยแล้วกันมันจะได้แบบหมดปัญหาเลย ทีมงานเราจะได้แบบไม่ต้องไปสนใจป้อมๆพวกนี้ละ อือ โอเคพังหมด ไม่หมดนี่หว่ามีอันนี้หมดหนึ่งโอเค โอเคพัง หนึ่งสองสาม ดูสิ จุดนั้นไม่มีโล่ โอ้ชุดเดี๋ยวก่อน มันปิดแล้วโอเค เรียบร้อยพอปิดพังหมดแล้ว แต่นี่คือของผมไม่ได้เก็บเลยตอนนี้ <laughs> ผมเล่นลุยจะทีมเดียว หลักพอดีด่านนี้มันนานด้วยแหละผมเลยไม่อยากแบบเล่นลุยอะไรเยอะ
Dropping coordinates confirmed.
มาเปิดมา อืม มาทำอะไรวะ อ๋อมาอยู่นิ่งๆ หนึ่งเฮ้ยโอ้โห <laughs> นึกว่าโดนข้างหน้ายาแล้วยาจริง นั่นแหละยิงโดน โอ้ประการปล่อยโดนออกมา
Androids are coming from the base.
แอนดรอยไปจากฐาน What the โอ้โหย การนี้ปล่อยแอนดรอยแล้วเหรอ
Wipe out that army of androids.
จัดการกองทัพแอนดรอยดีก่อนโอเค ประเด็นยิงพื้นก่อนหนึ่งที่ โอเคค่อยๆเคลียร์แนวแนวตัวเองก่อนเพราะว่ามันเยอะมากโอ้โหเยอะ เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินเยอะเหลือทน
Reporting.
เดี๋ยวคิดแล้วป้องกำลังเข้ามา
Signal disruption.
กำลังมันจะโดนมันโดนสัญญาณขัดโอเค ใจเย็นใจเย็นถึงไหมค่อยเคลียร์ไป อืม โอ้โหเยอะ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  เยอะมากเยอะโอ้โหมาเป็นกองภูกองพะเนินเลยแย่จริงมาเป็นกองภูเขาเลยครับ ตรงนั้นหนึ่งที่ โอเคโอ้โห
Spriggan here.
สปีกแกนที่นี่
Jammed.
สัญญาณโดนแจม เอาโอเคสัญญาณเราสัญญาณใช้การไม่ได้อีก แต่โดนแจมได้ขึ้นความถี่เหรอมันรู้คลื่นความถี่วิทยุเราเหรอ ไม่นะมันรู้คลื่นความถี่วิทยุเราสงสัยไม่น่าใช่เรื่องดี โอ้ครับนี่ กราดโดนจืด โอเคเอานี้ไปก่อนโอเค โอ้โหเยอะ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  ว้าวโอเค
The sergeant is down.
จ่าล่วงแล้วไม่นะ โอ้ครับมี สุจ่ามาล่วงตรงตรงนี้งั้นเหรอโอเค สงสัยจ่าแค่ล่วงเฉยๆจ่าจะยังไม่ตายก็ได้ โอ้ my goodness โอเค โอ้โหย สุดแล้วก็ยังเป็นจ่าเหมือนเดิมอยู่เหรอเพราะผมจะว่าเขาเรียกว่าเป็นการว่าเขาเป็นกัปตันแล้วนะเนี่ย แต่เราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็น chief แล้วเราได้ยศ chief แล้ว เป็นหัวหน้าแล้วจริง อืมเยอะไปหมด เยอะจริง ว้าวโอเค โอเคเจียบไปเลย เราลุยตัวเองสินะ เยี่ยมไปเลยเป็นฮีโร่ที่แบบ ลุยด้วยตัวเองจริงว่ะ แล้วหมายติด ติดขอบติดขอบติดขอบ เบรกันไฟเจอร์ อืม ประเด็นเหมือนเหมือนมันจะหนีเราได้จริงผมว่าผมต้องรีบรีบตามมันไป โอเค อ่าเดี๋ยวนะเก็บเลือดโอเค พอดีมันยังเยอะอยู่ โอเคพร้อม ไปแล้วก็ต่อ ผมยังต้องรีบกิ้งไปข้างใต้ วิ่งตามเป็นเรื่องยากมากจริงถ้าผมไม่รีบกิ้งตามเนี่ย เออ โอเคหนึ่งสองสาม กิ้งตามแนวไป โอเค จริงคือผมไม่มีเรื่องได้กับเขาแหละจริง <laughs> ผมผมผมก็ทำได้แค่วิ่ง วิ่งไปเรื่อยจริง กล่องเลือดผมก็ไม่ค่อยได้เก็บเพราะผมพยายามจะรีบจัดการฐาน รอฐานเปิด ว้า What the มันยิงมาจากไหนนี่ เดี๋ยวนะเขายิงมาจากไหนวะตัวไอ้ระเบิดเมื่อกี้เนี่ย อ๋อโอ้โหมีป้อมปืนแอบอยู่ตรงนี้ โอเคส่งไปบน damage สามพันกว่าไปเลย พวกครูมาอีก หืม งานยังหนักได้มากกว่านี้เยี่ยมมากจริงผมรักจริง love มาก เรามากันไม่ใช่แค่ตัวสองตัวมากันเยอะแยะเลยเยี่ยมมาก โอเคดีที่ว่าผมเองมีการยิงเคลียร์มาระดับหนึ่ง Minigun fire ยากกว่าเดิมอีกพวกครูมาเนี่ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยไปเลย เดี๋ยวนี้มา อันนี้อือ มีอาการหนักกันมากกว่านี้ใช่ไหมดูท่าแล้ว อะไรต่อไปมาดิรับรองไซคลอปใช่ไหม <laughs> ต่อไปไซคลอปหรือเปล่า โอเคต่อไปน่าจะไซคลอปแน่เลยดูท่าแล้วเนี่ย ไม่ทันไม่เป็นไร เตรียมกวาดข้างหน้าก่อน Minigun fire อันนี้คือผมไม่สนใจของมากตอนนี้เพราะว่า เพราะว่าตามจริงคือของที่ drop ตามพื้นที่ผมเห็นส่วนใหญ่คือเป็นกล่องแดงกล่องเขียวก็จริงอยู่แต่ผมเองไม่อยากเก็บแล้วตอนนี้เพราะถ้าเก็บเดี๋ยวมันตามไม่ทันเดี๋ยวมันใช้เวลานานเกิน ผมแค่เก็บเท่าที่ผมพอเก็บได้ส่วนหนึ่งก็พอ โอเค ผมเจอแค่ไหนผมก็เก็บแค่นั้นแหละจริง ถ้ามาอยู่ตรงหน้าผมนะแต่ถ้าอยู่หลังผมผมไม่เก็บแล้วผมปล่อยเลย เอาไงต่ออีกอือ ส่ง sniper ไป เยี่ยมไปเลยอือ เป็นก้น target confirm แค่มานี่เลยครับท่าน target confirm จะยิงจนตัวตัวขาดหมดเกลี้ยงเลยนะ ผมยิงตัวว่าคำเคียงแล้วยังจะนี่ เดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วมันเล็งใส่ด้านบนด้วยนะ ไม่เล็งใส่ตัวอื่นรอบๆรอมันเปิดอย่างเดียว มันเปิดปุ๊บผมเองจะลุยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีโดนมาบัง เออ หนึ่ง สอง สาม
If they lose this base, it will be a major setback in the aliens' plan for global domination.
ถ้ามาเสียฐานนี้แล้วก็ มันคงจะแผนของมันมันคงจะ จะ
It's a
จะจะตีกลับแน่นอนแต่การยึดโลกมันจะให้ความหวังกับเรา
for us.
ตอนนี้ทุกท่านมันเองใจเย็น โดนสไนไปหนึ่งที เออ นั่นแหละ กว่าได้ระดับหนึ่ง มาเลยครับท่าน มีอีกไหม เปิดหน่อย เปิดนะครับ โอเค ต่อนะครับ ไม่เปิดเลย ไม่มีวี่แววจะเปิดเลย สุดท้ายเราก็จัดการฐานอยู่คนเดียว ทีมที่เหลือตายหมดแล้ว <laughs> หนึ่ง สอง สาม สองไป เออ นั่นแหละ เละ มาเลยคุณท่าน มาเลย ฟิว ฟิว ฟิว
That's the first time we've destroyed a base.
เขตนี้เป็น ครั้งแรกเลยสามารถจัดการฐานได้
We'll send our data to headquarters at once.
เราจะส่งข้อมูลไปที่ศูนย์บัญชาการแล้ว แล้วศูนย์บัญชาการยังไม่พังอีกเหรอ
Of course, your name and deeds will be included in the records,
แน่นอนแหละว่าว่าชื่อของนายจะต้องถูก
as the hero you are.
ในรายงาน ก็ถือว่านายเป็นฮีโร่ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณนะ กว่าจะจัดการฐานได้ อืม มาอีกสักกล่องหนึงแล้วกัน แอบโอเค ก็ยังดี โอเค จัดการฐานเคลื่อนที่ได้ อ่า barely prevent major enemy offense ก็เอาจริงๆก็แทบไม่ได้ลด ไม่ได้ลดการจู่โจมของมันเลย <laughs> ก็นะ สามปีผ่านมา โอ้ย จะได้หรอวะ ตึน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  เยี่ยมจริงอะ อ๋อ เซเซอร์แคปซูล โอเค เป็นการเล่นที่เหนื่อยมากจริงผมบอกเลย Thank you for type handy flight โอ้ กลับมาเนี่ยจะสามปีต่อมา <laughs> ศูนย์บัญชาการเราเละอีกแล้ว เยี่ยมจริงๆ โอเค อ่า ไว้เจอกัน part ต่อไปครับผมในในฐานสองห้าหนึ่งครั้ง <laughs> โอเคไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย รอบที่สามแล้วเยี่ยมเลย